สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Stick War Legacy
贤主已濒临西川。
ซึ่งเราเล่นแคมเปญจบไปแล้วนะแต่แค่
迎接贤主。
มันคลิปมันโดนลิขสิทธิ์อะ ตอนนี้เราก็ปิดเพลงไปที่เรียบร้อยแล้วคงไม่โดนแล้วเนอะหวังว่า มันมาเล่นไม่รู้ ปกติก็พอแล้ว อีเดเดส เราขอข้ามนะเพราะทุกคนก็คงรู้อยู่
伤口有点深，
ในวันแรก
但是应该没有伤到心肺，脑子大出
แล้วก็จะไม่ทำอะไรนอกจากการขุดแร่
出血致死。
那怎么办啊？
抬去医院救治。
准备马车。
不行，马车在别。
快去！西北大军来袭，一刀城下。
ให้ เลย
这是要
เราจะเล็งหัวนะเพราะถ้าไม่เล็งหัว จะมาหาก็คือมันจะกลายเป็นคานทันที แต่เราก็เล็งหัวโดนทุกดอกแล้วแหละ เพราะมันเด็กเขาจะช้าแล้วก็หลบอะไรเราไม่ได้แล้วก็โดนยิงหัวรัวๆเลย โดนยิงหัว หัว บางทีเสียหัวมันก็ถือว่าโดนแล้ว
贤主，小人孙主，你将门阙一盘，天官妙图，
เปลี่ยนต้น
进行说话。
หก ต้นหก จอมเวทสามตามที่เราวางแผน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นนักหนู แร่สองคนก็พอแต่ตอนนี้เอาสี่คนก่อนเราต้อง รีบฟาร์มตังค์
น้อง ครับพี่ถามเลยหน่อยถ้าไทยหิมะตกอย่างแรกที่น้องจำคืออะไรครับ
นะคะไม่สะดวก
九死一生，千辛万苦得来的。恭喜贤主，
โอ้
有了这玉
รีบปิดเน็ตไม่เป็นไร
宝藏了。
เดี๋ยวรอโฆษณานี้จบก่อนค่อยปิดเน็ต
贤主，
นะ
这是为何呀？
孙思邈，你好大胆子，这玉做的如此拙劣，还敢拿来骗我？
อืม เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
假的！
อย่าบอกนะว่า อีกแล้วเหรอ
浮生，我这箱子里的怎么会是假的呢？
เฮ้ย โอ้ย มันเป็นโฆษณาแบบขังอีกแล้วเหรอ โฆษณาวันนี้ใจร้ายมากเลยมันขังเอาไว้กับโฆษณาปิดเน็ตก่อน
到下面我又停手了。
ไอโฆษณาว่าอะไรมันไม่มีปุ่มออกมันจะขังมาอยู่ เล่นเล่นต่อ แล้วเน้น การขุดก่อน ขุดแร่หาในก็ฟาร์มตังไปก่อน วันนี้ยังรับมือได้ด้วยการใช้นักธนูน่ะ พิวพิว ส่วนนักดาบไม่ต้องมีก็ได้นะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ มันเป็นเพจปลาพิษเหรอเนี่ย ปลาพิษมาใส่ฉันให้ตายเลย เอาปลาให้หลังเลยปลาเข้าหลังเลย ยิงมันให้ตาย มาเลย โซ่ เราไหวอยู่แล้วเราเป็นสเปียร์ตัน
我们已经好久没有在一起了。
ตี ดาเมจก็แค่ทีละหนึ่งเอง ชิวๆ โห รัวจัด
你只是
เวทเร็วๆแล้วก็เรากำลังไม่ไหวเพราะว่ามันมีเยอะมาก เราก็ต้องสเปียร์ตันสองตัวได้เลย
你
อะไรวะเนี่ย กลับกลับบ้านก่อนเลย อะไรเนี่ย อื
我都不敢去想，
ม ปล่อยมันไม่ได้เลย
我想念我该如何办？
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจอเวทจอเวทอย่าพึ่ง
你怕我给爹不见了。
มันตีก็โดนสะท้อน damage นี่มันตีก็โดนสะท้อน damage มันตีก็โดนสะท้อน damage อะดิ และเรา กัน ร้ายจัดไอ้พวกนี้
九哥在一天就会护你一天，你只管去做你想做的事。
เราพร้อมแล้วไม่ต้องมาเสนอข้ออะไรก็ได้ไม่ต้องมาเสนอ เราคงต้องเร่งขุดแร่สักหน่อยแล้วเพราะตอนนี้เราเวลาจะแย่ กันหมด ไม่เป็นไร สร้างสเปซตันกัน เพราะตอนนี้เรากำลังจะแย่ ก็ดูเหมือนว่ามันเป็นแค่ผีค้าธรรมดาธรรมดาชาวบ้านในตลาดนะ เพราะฉะนั้นเราขุดแร่ได้ตามสบายใจชอบเลย
孙思明，你好大！这一说的如此拙劣，还敢拿？
จะขุดแร่ไงก็ได้ตอนนี้
假的，不可能！
还有什么？
Skeleton ตัวที่สี่ แล้วก็เรามีห้าหกเราไม่ช้าดูเหมือนว่าไอ้ซอมบี้พวกนี้มันเยอะมากเลย
就可以
เอาจอเวนมาบึ้มกัน
你打算怎么做？
บึ้ม หืม อะไรเนี่ย เราโดนดัน บึ้ม เราว่านะเราสะสมซอมบี้ไว้เยอะจนเกินไปหน่อย
太长。
ฮิ โอเคเราต้องบึ้ม มัน แล้วเราก็จะบึ้มอีกที แล้วมันก็จะเกิดเป็นซอมบี้อีก แล้วเราก็จะบึ้มอีกที แล้วมันก็จะเกิดเป็นซอมบี้ขึ้นมาอีก เออ เกิดเป็นซอมบี้วนไปมาอย่างเงี้ย หาลูกน้องเถอะ ตอนนี้สเปซตอนครบหกตัวตามที่เราต้องการละ คุณแรกก็คุณแรกต่อไป เว้ย แล้ว เราต้องขุดแร่กันสักหน่อย ดูเหมือนว่าไม่ได้มีผีใหม่ๆอะ เพราะว่าไม่ผีกระโดดก็ผีผุดเออมันต้องเป็นผีผุดสิ เพราะผีผุดยังไม่มาเลยแต่มันมีตัวผุดอยู่ตรงบ้านเราแล้วอะ เนี่ยน่าจะผีผุดเหมือนกัน อืม อีกแล้วแล้วว่าเรา ไปทำลายสักหน่อย ตีตีตีเข้าไปปึ้ง เตรียมกันโล่กันผีผุดไว้เลย บึ้งเรียบร้อยตาย แล้วก็ บึ้งไปทีหนึ่งอ๋อไม่มีแล้ว เราสร้างจอเวทยังไม่ทันเสร็จเลย ช่างมันเถอะ
此处不同于别处，咱们在礼数上是不能丢，
แต่เพราะว่ามันหิวเลือดทุกตัวให้ด้วยไง
毕竟这是我兄弟的住处。
แล้วก็เลยอัพ
去，上去敲敲门，看看里面有没有人。
สิ้น เรา สร้างต่อไปสักพักหนึ่ง
看来这是不给我面子呀！兄弟，顾天是新思明。
แค่คนเดียวก็พอ โอเคกระโดดมาแล้ว ซึ่งผีกระโดดแพ้สตาร์ทอนจอมเวท อะไรกันเนี่ยแค่ผีกระโดดเราก็จะไม่ไหวแล้ว ไม่นะแล้วจอมเวทเราตายไป ไม่ ผีกระโดดพวกนี้มันร้ายจริงๆเลย แล้วทำจอมเวทเราตายไปเนี่ย เราน่าจะต้องรีบสร้างยักษ์แล้วอะ เราสร้างยักษ์ตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าเกิดสร้างยักษ์มันคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะเราจะกระทืบ
这装甲兵不好对付。
เฮ้อไม่น่าเลย ตรงนี้สร้างยักษ์ดีกว่า มันก็ยังจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะ โอเค ตอนเริ่มเริ่มเริ่ม เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์สร้างยักษ์
郡主，你去问问福生还要多少时间？我担心他们撑不住。
แล้วกันนะ
Attack!
这个这个是已经马上来来了，
พี่ลิลลี่ว่าไม่สนไม่ได้สนใจพวกด้านหลังเลย
这个地方一切都有。
บึ้ม หยุดกระโดดซะโดนบึ้มทีนึงจะรู้ว่าไม่ควรจะกระโดด
好，这一次
เลยยอมแพ้ดีกว่า ขอโทษแต่เราก็ยอมแพ้
郡主，你先回去，告诉佛医师，让他抓紧时间。
แล้วน่าจะผิดได้ด่าผิดกระดิกอะไรก็ไม่รู้ มันก็เลยแง่อย่างนี้
那你一定要小心。
放心。
ครั้งนี้เราจะรีบสร้างยักษ์แล้วถ้าเกิดรีบสร้างยักษ์เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ ก็เออ ให้ไอ้พวกคนกับแรกพวกนี้มาขุดซะก่อนนะ
葫芦，
แล้วก็ทำการยัดไมเนอร์ฮัตเลอร์ ยัดไมเนอร์ฮัตเลอร์
真的能复合吗？
โอเค
皮肉可以缝合，那我
เราจะได้ฟาร์มตังไง ล่ะ อืม ยิงแบบจับวางยิงอย่างจับวาง อืม
义父，从前我的杏花楼陈酿，我一直舍不得喝，今天是个不如就喝了它。
ความจริงเราเคยมีเมอรี่เยอะมากๆประมาณ อันสามสิบกว่าตัวได้แต่เราใช้ไปหมดแล้วกับไอ้ไม่รู้จบตาเนี่ยแหละนะว่าเราใช้พวกนั้นไปหมด แล้วซอมบี้มันโหดนี่นะ ทำไงได้ เก็บตังค์ซื้อยักษ์ต่อไป วะอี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  ฮ่าฮ่า
赵哥，
ได้เวลาสร้างรั้วแล้วก็ วิกเตอร์ของไมเนอร์
关城主恐怕命不久矣。
มาแล้วเราก็สร้างยักษ์ขึ้นมาเลย
与其到时候做一条丧家之犬，不如现在弃暗投明，如何？
ยักษ์ยักษ์ยักษ์ ยักษ์ใหญ่
张世民，
ของเรา
想要拉拢人心，就拿出点诚意。你要是敢走到我面前来说这话，
มาดูกันว่าตัวใหม่คืออะไร
我可以考虑。
อ๋อ
看不起我，
เป็นผีพิษนะ
主动找我说话，
ถ้าเกิดมันโดนหุ่นงั้นเรา โห อะไรเนี่ย
要是放以前呢，我可能真的会跟你聊上两句，但是今天不。
ตายหมด
我再跟你说说，放下屠刀，我饶你一命。
บอกเลย อืม
是生是死，是我自己决定，不是你。
นี่ โอเคชนะ ความจริงทั้งหมดเมื่อเราจบใจก็เป็นโหมดฝาพิษที่ดีเหมือนกันนะ เราก็ทำการสร้างสเปียตอน แต่เราขออนุญาตเอานักดาบตัวนี้ไปตายก่อนนะ เพราะว่าเราไม่เกลียดขี้หน้านักดาบตัวนี้ มากเลย ผีปลาพิษดี จะได้ให้ นักดาบตัวนี้ตายสักที ให้ปลาหลังเลยเพื่อน คือสิบสองสิบสองสิบสองนั่นแหละตาย
还好我从大陆
เราต้องรีบ
同意。
ไปไม่อย่างนั้นเราต้องรีบไปแบบว่าให้สเปียตอนไปแทง เราอย่าให้ยักษ์มันแทงนะ ยักษ์แทงไม่ดีนะ เพราะยักษ์มันจะโลบดาบแทง แต่เราต้องยักษ์ มันเป็นสายสีน้ำเงิน อ่า เออ โดนยักษ์เราทีนึงถึงกับเดี้ยง บอกเลย โดนยักษ์เราถึงกับเดี้ยงเลยเหรอเนี่ย อืม ยักษ์เรานี่มันโหดจริงๆว้าว ชนะ ไปเรื่องกันต่อ เอาอะไรดียักษ์ยักษ์ดีกว่าเอายักษ์ แม่ แม่นานสเปซต้นก็จะใกล้ได้หกตัวแล้ว ตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ ตอนละสิบคืนแล้วกันนะเอาชีวิตรอดตอนละสิบคืน เอ้ย พี่ก็ไม่บอกล่ะ ว่าพี่จะมาเข้าหลัง พี่ไม่บอกล่ะ อ๋อ คนนี้มันร้ายโอ้มันยังจะเข้าหลังเราอีก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกสเปซต้องตัวที่หกกำลังจะมา
这东西
ถ้ามียักษ์เนี่ยก็สบายขึ้นเยอะเลย
都是你们，我把你们三个的割下来挂在身体呢，河里喂鱼。你们仨一天西天做
ข้าม
你说你没法回一回啊！
ก็น่าจะมียักษ์ เอายักษ์สามตัวดีกว่า ยักษ์สามตัวน่าจะดีนะ สามตัวจอง สเปซต้นยังไม่พอเหรอ ตอนนี้มากเลย เราอยากได้มาเลยนะแต่มันจะเปลือง population เราควรจะให้ population มันเต็มห้าสิบก่อนถึงจะวางมันมันจะได้ไม่เปลือง อืม เราว่าเราเล่นสปีดขุดแร่สักหน่อยดีกว่า ขุดแร่แบบความเร็วสูง เร็ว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 ก่อนที่คนขุดแร่เราจะ ตาย
你帮我给苏苏师傅传个话，他真的不是一回事，我便
อุ้ยผีกระโดดมันโหดเกินอ่ะ
如若每过半小时时间，我便杀一
ครั้งนั้นเราเล่นยังไงให้มันไปไกลวะเนี่ย ตอนนี้คือ ตายไม่เป็นซากเลย
快去啊！不要让我再杀人了，好吗？
เออ ดูเหมือนว่าเราจะไปได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แหละ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
嗯，
ไปกันต่อไปกันต่อ
他死了。苏思年说，每隔半个月他杀一个侍卫，他们家之间。
เพราะว่านะเราน่าจะตายในคืนนี้นี่แหละ
医生，
ถ้าไม่ตายในคืนนี้เราจะตายในคืนไหน
这是一个很好的办法。
โอ้ชีวิตตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะ ตายในคืน นี้นี่แหละ
福生兄弟，玉
เอ้ยเดี๋ยวมันว่า เราไปได้ไม่สวยสักครั้งหนึ่งนะ
你凭什么跟我谈条件？
ทำไม อย่างกับมันถูกแล้วปรับระดับความยากจากปกติกลายเป็นยากสุดนึงดู
就凭这个玉盘在我手
ตอนนั้นที่เราเล่นน่ะเราจำได้ว่าเราเล่นผ่านได้ที่สิบเป็นจึงคืนที่หกเก้าเลยนะแต่ตอนนี้
在你手上是吧？陈思明，
เราจะยอมแพ้ในคืนนี้
你再敢滥杀女人，
คอยดู
别别别别别！
เราจะยอมแพ้ในคืนนี้
什么条件？你说。
แล้วทำไมไอเทมไม่ได้อยู่
布置的滥杀任务。
การที่นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย